เปิดมาขอขัดขาไว้ก่อนครับไม่มีต่อ300วันแน่นอนให้ผมเล่นเกมอื่นบ้างเหอะคุณเอ้ยเอ้ามาเปิดมาอย่างแรกก่อนจะดำดิ่งสู่ชีวิตชาวไร่ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทางบ้านไปอย่างสูงครับที่มันบอกว่า interface มันเล็กไปใช่ผมคิดอย่างนั้นแหละตอนที่มันสายไปแล้วนะขณะกำลังซอยเท้าไปแอวสาวมีบางอย่างแจ้งเตือนไปในว่าวันนี้วันเกิดพ่อมดเห็นดังนั้นจึงคว้าของให้เสร็จสรรพแต่ช้าก่อนขอแวะอะไรหน่อยครับหลังจากเอาของขวัญขว้างเสร็จพ่อมดจึงได้เลิกทำตามเสียงของหัวใจที่เรียกร้องเอาของรักถกให้สาวๆชมเป็นรอบๆไปตลาดน้ำที่ยังไม่จากไปไหนจึงเป็นรางดีสอยสตรอเบอรี่พร้อมตกปลาจมูกโตไปเพิ่มในคอลเลกชันเพื่อว่าหลังมันอาจจะทำกำไรอะไรให้เราได้บ้างนะสิ่งแรกที่ทำในเช้าของวันที่102คือการหยิบสตรอเบอรี่มายัดใส่เครื่องปั๊มเมล็ดกับเปิดจดหมายที่แทรกตัวอยู่หน้าบ้านซึ่งภายในบอกถึงงานวันคริสต์มาสกับคนที่เราต้องให้ของขวัญครับเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนางหัวทองอนาคตแฟนพี่นี่เองเผลอแป๊บเดียวเมล็ดที่ฝากไว้นั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับสปริงเกิลนิดหน่อยโตไวๆนะลูกฤดูใบไม้ผลิเขาต้องหวังพึ่งพวกลูกแล้วล่ะลำลาก็จนจบจึงโดดขึ้นรถบขสดิ่งไปสู่ทะเลทรายเท้าเหยียบพื้นจึงไม่รีรอลาดเมล็ดลงให้ทั่วอีหนูกว่า300ต้นในวันนี้จะกลายเป็นเศษไม้ให้เราในวันข้างหน้าซึ่งไม้ที่กำลังขาดแคลนอย่างแรงจะให้รอต้นอ่อนโตคงจะไม่ไหวทำให้ช่วงเย็นนั้นใช้เวลาทั้งหมดไปกับการจามตอไม้ทุกต้นที่สบตาและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องการไม้นักหนาแม่มใช้แต่ 1,000 อันแน่บวกกับงานไม้ที่เคยช่วยป้าและต่อเติมบ้านเอาไว้ชีแกเลยให้สูตรทำหีบหินมาเป็นของตอบแทนไหนๆโอ้ ไม่เลวจากนั้นด้วยความหายากของต้นแรนี่จึงขอไปทำเมล็ดหน่อยแล้วกันเพื่อความมั่นใจในอนาคตทางการเงินก็ย่องต่อมายังบ้านรับสร้างสารพัดเพื่อส่องดูอุปกรณ์ตกปลาสักหน่อยหลังจากเห็นรายการของที่ต้องใช้จึงได้เลิกโยนเบ็ดลงบ่ออีกพักใหญ่ๆเอ้ยวันนี้วันศุกร์นี่นามีอะไรเด็ดๆไหมป้า ชิไร้สาระอีกตามเคยแทรกตัวลงท่อมาเพื่อถามหาของบางอย่างเหมือนผมจะจำได้ว่าไอ้เสานี่ใช้สำหรับการแม่มดได้โอ้แล้วก็สปริงเกิลด้วยครับพร้อมกับมาตกปลาหาตะไคร่เพิ่มตื่นมาขยี้ตาเสร็จจึงลงมือเกี่ยวผลไม้ทั้งในและนอกโรงเรือนให้สาสมแก่ใจเฮ้ยใกล้อีกแล้วนะไอ้ bug นี่ยังไม่หายเหรอเนี่ยผ่านไปอีก2วันเต็มๆวัตถุดิบสำหรับการสร้างบ่อตกปลาก็ได้พร้อมสักทีเอาไว้ตรงนี้เลยครับเมื่องานก่อสร้างจบลงอ้าวรออะไรล่ะเช้าๆพี่มาแล้วโอ้ยยิ้มเยอะๆครับพี่ชอบเดี๋ยวนี่อะไรจำได้รอบก่อนมันเป็นรูปปั้นนายกนี่นาบ้านะแกกลายเป็นผักเน่าไปแล้วเหรอเนี่ยวันที่107เก็บสตรอเบอรี่ยามเช้าที่แถมมาด้วยผลไม้สดๆจากต้นส่วนหลังจากนั้นน่ะเหรอ <laughs> ยังไม่เลิกง่ายๆครับชอบใช่ไหมล่ะใช่เขาก็ชอบเธอเหมือนกันนะมังงุยไปต่อกันด้วยการรับ quest จากแผ่นป้ายแหมดูเหมือนอันนี้จะมีประโยชน์กว่าแฮะยัดทับทิมลงคอมมูและดูเหมือนนายกจะกลัวเราลืมจัดเลยส่งจดหมายมาอีกรอบว่าเอ้ยเตรียมของขวัญยังเนี่ยผมนี่นะลืม บ้านะลืมไปเลยว่ะไหนดูซินางชอบอะไร มะพร้าวเหรอไม่ยากไม่ยากงั้นเขาแวะไปดูวัวหน่อยละเดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอฟ้าโอ้ไวแท้เหลาอ้าวลงบ่อไปเลยไอ้น้องเห็นดังนั้นบ่อที่2จึงผุดขึ้นตามมาติดๆจบเรื่องบ่อปลาที่เหลือคือหยิบอัญมณีนานาชนิดไปเสิร์ฟให้แม่นางที่เราเคยรับ quest บอร์ดก่อนหน้าอ่ะเรียบร้อยฮะให้แค่1,000เนี่ยนะงกชะมัดผมที่เป็นห่วงบ่อปลาจัดว่าจะโดนยุงกัดไหมซึ่งพอเช็คดูดีๆมาใส่ได้3ตัวนี่ว่า กันหนูเพิ่มเข้าไปนะจ๊ะเย้ยเขาให้ บวกกับฤดูหนาวที่เวลาว่างเยอะเกิน งานตกแต่งจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยงหินอะไรนิดหน่อยให้พองามตาสไตล์ฟาร์มทะเล เช้าวันต่อมาอัญมณีที่เสิร์ฟให้ป้าไปวันก่อนได้งอกกลายเป็นเครื่องจักรเย็บผ้าผ่านระบบไปรษณีย์ซึ่งเรายังไม่มีแกะครับเพราะงานตอนนี้มีไปก็ยังไร้ประโยชน์อยู่ดีพองานหลวงเสร็จเวลาที่เหลือคือนั่งเล่นหน้าหมู่บ้านรอวันคริสต์มาสสละโสดเมื่อเข้ามาได้ไม่พูดพร่ำทำเพลงคว้าขวานมา3ด้ามแล้วจึงแพ็คมะพร้าวไปให้สาวแหม ดูเหมือนนางจะชอบไม่ใช่ยอกยิ้มเก่งขนาดนี้มาเป็นแฟนพี่ไหมล่ะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่วนคนที่มอบของขวัญให้เราในครั้งนี้คือแม่นางกินแร่แล้วไงหน้าตาไม่ค่อยสบอารมณ์เลยเนี่ยอย่างนี้ต้องตีไส้ลงหมดวันครับที่มาพร้อมกับสมาชิกใหม่อีกตัวและตามภาษาคนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไข่หนึ่งใบฟักเสร็จไข่ไดโนเสาร์อีกใบจึงโดนเสียบแทนที่ทันทีซึ่งก็นานมาแล้วที่ไม่ได้เข้าถ้ำค้างคาวอู้ดูท่าแบทแมนจะชอบกินเบอร์รี่ฮะจบวันด้วยน้ำแอปเปิลสดๆจากเต้ามาสอดใส่คอมูให้เรียบร้อยวันที่111ย้ายก้นมาสั่งบ่อปลาเพิ่มอีกบ่อเอาไปตรงนี้แล้วกันครับผมที่ยังวกวนกลับมาตามหาของทำคอมูไม่เลิกเอ้ยป้าตกลงจะไม่เอากระหล่ำแดงมาขายจริงๆเหรอป้าไม่ตอบครับเราเลยหนีมาเก็บผักฤดูหนาวแทนดีกว่ากับอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เอาของให้ผู้สาวหลังจากนั้นผมจึงถือวิสาสะเข้าไปในบ้านเพื่อส่ง quest ที่เคยรับไปก่อนหน้าจนกระทั่ง cutscene ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาได้โผล่ออกมาเท่าที่เดาๆว่าน่าจะเป็นลัทธิสาวๆกับ Infinity Stone อะไรเทือกนั้นนะส่วนความบ้ากามลาคานั้นยังไม่เลิกลาง่ายๆไล่ป้อนของขวัญแม่ให้ทั่วเลยส่วนรายได้ของผักที่เพิ่งเก็บไปนั้นอู้รวยๆเฮงๆจ้าในเช้าถัดมานั่นเองพอพังประตูออกผัวของเจจูดี้ที่ยืนรออยู่นั้นมาแค่ทักทายเฉยๆครับ รอดไปนะว่าจะโดนกระทืบแต่เช้าซะแล้วไงช่วงบ่ายๆมาซื้อเมล็ดสลับปลูกรอบต่อไปครับสาดเมล็ดลงแปลงแบบ3x3 เผื่อจะมีลูกฟลุกให้ได้ผักยักษ์อีกสักอัน2อันซึ่งเรื่องยังไม่หมดแค่นั้นเพิ่มต่ออีกสักแปลงจะเป็นอะไรไปจากนั้นโดดข้ามมา2วันเริ่มโดยการโยนไอ้จมูกโตลงบ่อพร้อมกับผสมพันธุ์ปลาด้วยเพชรมาฟังดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ฮะเฮ้ยอย่าเหยียบย่าไอเด็กเวรเอ้ยมาคือวันที่200มันก็ต้องมีลืมเป็นเรื่องธรรมดาสร้างแล้วก็วางหุ่นไร้กายอย่างไวพอหันมาสู่เรือนกระจกนั้นมะเฟืองก็โตอ้วนพีกันทั่วหน้าและเมื่อมะเฟืองงอกมาเยอะขนาดนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ถังในบ้านจะไม่พอจึงจัดไปครับสร้างโรงกลั่นเหล้าเถื่อนแม่มเลยแล้วกันต่อมาว่างๆผมเลยนั่งคุยกับปลิงทะเลในบ่อมันบอกอยากได้หอยมาช่วยเรื่องผสมพันธุ์ได้เลยแต่รอไปก่อนเด้อขอแวะเช็คบอร์ดก่อนส่วนมากก็อันเดิมๆครับยกเว้นอันซ้ายนี่งั้นเอาอันนี้ละกันวิกิเขียนว่าของรางวัลใน quest นี้เป็นน้ำยาเรียกมอนแต่มีโอกาสแค่ 1.2% อ้าวมาให้คุกกี้ทำนายกัน และก็ไม่ลืมที่จะแวะหยิบหอยที่ชายหาดเหล่าปลิงทั้งหลายที่เห็นหอยจึงแข็งโชว์กันทั่วหน้าใช่รับ quest มาแล้วก็ต้องรีบทำก่อนมันจะหมดเวลานะทั้งวันที่เหลือจึงมีเพียงขยี้พวกเบื้อง RGB ที่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวไม่ได้อะไรกลับมาเลยมันยังไม่จบง่ายๆดอกการตามล่าผู้สลามนั้นยังคงมีต่อและก็ใช้เวลาไปอีก1วันเต็มๆแต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมครับสิ้นท่าอีกตามเคยแม่ซึ่งคืนนั้นเองขณะที่กำลังเก็บของไปโยนขายเมล็ดที่ตามหามาชาติกว่าคนเองเข้าตัวมาแบบไม่บอกไม่กล่าวสักคำโอ้ยฝันดีนะครับคืนนี้เช้าวันที่119ดอกฟ้าที่หว่านไว้ได้ออกดอกไม่ให้เก็บดอกกันเป็นดอกเห็ดเลยถ้าถามว่าปลูกทำไม ผู้เล่นเก่าๆน่าจะรู้ดีนะแต่ถ้าคุณยังเดาไม่ออกไม่ต้องห่วงครับวันหลังๆจะมีสาธิตให้ชมกันจัดการธุรกรรมอะไรกันเสร็จเวลาที่รอคอยก็มาถึงหยิบเมล็ดต้นเงินต้นทองมาบริจาคให้เหมาะสมและเด็กเฮอคนเพชรจึงวิ่งคว้าเมล็ดซอยเท้ามาณโรงเรือนโดยไวเอ้าไอ้หนูหลีกไปรุ่นใหญ่เขาจะลงเฮ้ย จริงครับเฮียอยากได้อะไรก็บอกผมนะครับน้ำขนมอะไรมีให้เพียบเลยอีกอย่างที่อยากสร้างแต่ไม่เคยได้ทำเลยก็ไอ้บ้านสลามนี่แหละเวลาผ่านมาอีกพักใหญ่ๆ Secret Something ที่เก็บได้มันเขียนว่าน้ำจืดเมเบิลไปที่ปักลับ ว่าไงก็ว่างั้นนะผมจึงทำตามที่โจทย์บอกด้วยการพุ่งตัวเข้าป่ารับมาสิ่งเดียวที่เจอคือไอ้หมีพูดได้นี่พร้อมกับให้อุ้มตีนหมีนี่มาอีกต่างหาก แล้วมันทำอะไรได้วะเนี่ยจบเรื่องหมีหามาทำตัวเป็นคนดีกันบ้างบริจาคขยะทั้งหลายที่เก็บได้ตามพื้นจนหมดเกลี้ยงเปลี่ยนฉากมาอีกรอบนะร้านนักผจญภัยที่ผมไม่ไหวแล้วจะแพงเท่าไรก็ยอมจ่ายอะไรกับดาบดีๆสักอันหนึ่งเหอะไอ้มอนในดันป่าผู้นั้นมันก็ถึกเกินอู้วันนี้วันเกิดลูกจูดี้ดีนะเอ้าหนูเอาเค้กนี่ไปแล้วฝากบอกแม่แกด้วยนะว่าพี่พร้อมดูแลนะจ๊ะปังงุยจุ๊บจุ๊บเอาแบบตามที่พูดให้เมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะเข้าฤดูใบไม้ผลิมาสิ่งเดียวที่ยังไม่ได้ทำน่าจะเป็นตกปลาในกำยานแถมมันมีไข่ปลาด้วยฮะ ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อยส่วนเจ้าปลานี่ยังมันเขียนว่าตกได้เฉพาะวันฝนตกเหรออ๋อกันไม่ต้องห่วงครับเลิกกล้วยซึ่งทั้งหมดมีเพียงเอาขี้หมูมาขยี้ในเครื่องสกัดน้ำมันและเอาจระบีมาราดลงตอไม้ให้เลอะเทอะก็เรียบร้อยโทษเทพ <coughs> โทษ ที่เหลือก็แค่นอนรอให้พรุ่งนี้มาทำงานครับวันที่123นั้นจะเด็ดมะเฟืองที่โตเต็มที่แล้วจึงเคลื่อนย้ายกำลังพลมาตกปลาในตำนานโยนเบ็ดลงได้ไม่นานเท่านั้นแหละโอ้ยไอ้มอนบ้านี่พังอีกแล้วแน่เลยทุกคนไม่เห็นอะไรนะครับไปแล้วเว้ยเช้าถัดมากระหล่ำที่โยนลงไปนั้นไม่เสียแรงเลยแม้แต่น้อย <laughs> เบิ่มๆอย่างนี้แหละพี่ชอบทุบกระหล่ำยักษ์เข้ากระเป๋าจากนั้นจึงสั่งทำบ่ออีกอันเพื่อไว้เป็นโรงงานผลิตปลาในตำนานพอจบวันนั้นเองเวลของปลาก็10สักทีเว้ย skill ที่เลือกนั้นก็แน่นอนครับเอาของคุณภาพสุดอยู่แล้วทีนี้เขาจะได้ไม่รกตัวสักทีชีวิตนั้นคล้ายจะวกวนกลับมาสู่เทศกาลที่คุ้นเคยอีกครั้งอีสเตอร์ครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรอะนะกิจกรรมอะไรก็เล่นไปแล้วหยิบแค่สตรอเบอรี่แล้วกลับบ้านก็แล้วกันเมื่อได้เมล็ดมางานปลูกจะขาดไปได้ยังไงกับเหตุการณ์เดิมๆที่เจ็บเท่าไหร่ก็ไม่จำ แต่กลางทางครับนอกจากเหตุการณ์เด็กร่วงกลางสนามแล้วคืนนั้นเองแถมมาด้วยแม่มดที่เสกคาถา something อะไรกับไก่เราอีกบอยอย่าทำไก่หนูไอ้ป้าเอ้ยหลังจากตัวที่กระเด้งออกจากเตียงผมก็ถึงกับเวรอะไรฟะเนี่ยนี่ผมทำงานหนักจนหลอนเลยเหรอฟะทำไมมีปลาว่ายอยู่ในบ้านฉันด้วยจะยังไงล่ะเอาเข้าบ้านใหม่เช็คดูดิโอ้ยรอดไปน่าจะเป็นแค่บั๊กอะนะงุยลูกพ่อเป็นยังไงบ้างเอ้ยพวกแกสีเดิมนี่นาแล้วอีป้าน่ะมาทำไมฟะน่ะดังวลีที่ว่าความร่ำรวยมักจะพ่วงมาด้วยความขี้เกียจผมจึงย่างเท้าเข้ามาซื้อเครื่องเก็บผลผลิตอัตโนมัติเพื่อตอบโจทย์ความขี้เกียจหลังจากนี้โอ้เฮ้ยโอ้โหเธอบังเอิญเจอกันพอดีเลยนี่อันนี้ของขวัญเราให้นะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มเยอะๆนะครับพี่ชอบซึ่งเครื่องเก็บผลผลิตก็วางไว้ตรงนี้ละกันซึ่งคืนนั้นถัดจากแม่มดก็นางฟ้าฟันแล้วเนี่ยจะมาติดกันเกินไปเปล่าให้พักบ้างเด้เท่าที่เดาบ่อปลาที่สั่งน่าจะสุกได้ที่แล้วจึงได้เวลาลองของซะหน่อยและเสียใจครับมันใส่ปลาในตำนานไม่ได้ <laughs> แล้วที่มันเขียนไว้เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะแม่เรื่องปลาเขาต้องพักไว้ก่อนเพราะวันนี้ lucky day อ้าวถ้ามันเขียนว่าโชคดีขนาดนั้นเขาต้องเช็คสักหน่อยว่าเด็ดอย่างที่เขาว่ากันไหมแล้วต้องบอกว่า lucky จริงไม่โมเมครับเจอห้องสมบัติแรกว่าดวงมาแล้วลงหลุมมาซ้ำอีกรอบนี่แบบโอ้ย lucky boy กลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโตพอหัวถือหมอนปุ๊บเวลเหมืองก็ตันพอดีแถมเวลต่อสู้ก็ up มาเป็น 9 อีกต่างหากเผาอิริเดียมที่ได้จากเมื่อวานทีนี้โครงการเงินรายวันกับตัวเบื้อก็ได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างสักทีกลับมาที่ป้ายหาเสียงเช่นเดิมดูจากทรงงานนี้คงจะหนี quest slime ไม่พ้นสินะเคแต่ไอ้เมื่อเขาต้องรอไปก่อนเพราะน้องสตรอเบอรี่รอพี่อยู่เวลาค่อยๆเคลื่อนไปช้าๆกับไอ้ตะลุงตาเดียวที่นำเครื่องฟักไข่ slime มาให้เอ้าแล้วเครื่องปั๊มไข่อะลุงไม่มีแถมให้หรอเฮ้ยฉันคงได้เวลาลงไม้ลงมือกันหน่อยแล้วล่ะหลังจากวางเครื่องฟักไข่แล้วส่วนต่อมาคือวางรั้วกับปูพื้นไปให้ slime มันเกิดมั่วซั่วให้ยัดไข่ลงไปกับสปริงเกิลให้น้ำด้วยครับเมื่อก่อนมันทำอย่างนี้ไม่ได้อะนะแต่พออัปเดตแล้วชีวิตมันก็ง่ายขึ้นเยอะรวมถึงอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับกรรมกรอย่างเราซื้อสูตรกาแฟเข้มข้นคูณ3เหมือนกาแฟโรบัส <coughs> ไม่โฆษณาครับโทษทีว้าว lucky day อีกแล้วเอ้ย lucky จริงเปล่าเนี่ยไหนลองหน่อยดิซึ่งเมื่อมาถึงแค่ชั้นแรกเท่านั้นแหละครับโอ้ ยแม่ย้อยนี่ชั้นแรกเองนะเว้ยชั้นแรกเองนะครับไอเด็กนี่ไม่เว้นหน้ากันเลยจงมาดาบเทพในตำนานของข้าพะพาม <laughs> ได้แล้วเว้ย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 ซึ่งก็ยังไม่ทันขาดคำครับ ล่วงไปดิรออะไรวันที่132ไม่มีอะไรดีไปกว่าวันเหงาๆกับสตรอเบอรี่อีกแล้วละแต่อีนางนี่ชักจะไม่ค่อยดีละเอ้ยนายกระหล่ำเดี๋ยวปัดเผาร้านแม่มเลยผมจะเปลี่ยนอารมณ์มาลงท่อเพื่อรี skill ที่เคย up ไปสักหน่อยรีเวลขุดกับเวลฟาร์มครับใช่ที่เราเพิ่งลงเงินไปก็เพื่อแก้ไขอดีตอผิดพลาดในตอนต้นนั่นเองเปลี่ยนเป็นสายอัญมณีถ้าจะ work กว่าเยอะวันถัดมา lucky day อีกหนเอ้ยโอ้ยพักว่างดีวันพระวันเจ้าไปเว้นกันเลยเอาสรุปแล้วกันนะได้เครื่องลูบหัวอัตโนมัติกับหินลุงมาอีกก้อนสุดท้ายที่เวลต่อสู้เต็มแล้วจ้าจากนั้นวันๆมีเพียงวุ่นกับการตามหาสาวๆเพื่อมอบของขวัญให้เอาจริงก็ให้บ่อยกว่านี้นะแต่เดี๋ยวเบื่อกันก็เลยเอามาให้ดูเป็นช่วงๆแค่นี้พอพร้อมทั้งหยิบเอาหินรุ้งที่ drop เมื่อวานมาโยนใส่พิพิธภัณฑ์สื่อไปเดสตรอเบอรี่กับไข่ปลามาลงถังหมักส่วนบอที่ว่าจะใส่ปลาในตำนานเลยเปลี่ยนมาเป็นปลาไหลลาวาแทนละกันซึ่งทั้งหมดที่เล่าไปก็แค่กิจกรรมยามว่างรอเทศกาลเต้นรำเท่านั้นแหละครับที่เหลือก็จะคล้ายๆกับคลิป100วันนะเป็นไวๆว่ารอบนี้มีคนให้เต้นด้วยแล้วเว้ย
อะไรนะจ๊ะตื่นเต้นเหรอจ๊ะโอ้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะครั้งแรกก็จะเจ็บๆหน่อยอะเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ปล่อยให้ที่เหลือมันเต้นของมันไปครับ ชีวิตวัยรุ่นก็เงี้ยนะจบจากเทศกาลเรื่องงามยามดีคล้ายจะเป็นเวลาสมควรของการเทขายทุกอย่างที่มีชีสเหล้าแยมโยนได้หมดอะและผลประกอบการก็คือทาดาว้าวไม่ต้องไปเลยเกษตรกรนะมาเป็นเศรษฐีดีกว่าเว้ยผมที่เพิ่งนึกออกว่าอุตส่าห์ปลดล็อก quest คาสิโนตั้งนานในคลิปก่อนจึงขอใช้เวลาว่างแวะไปเยี่ยมชมซะหน่อย มันจะเช็คข้อมูลการเล่นได้ด้วยแฮะและเนื่องด้วยความล่ำซ้ำที่ได้มาตั้งขนาดนี้แล้วงานแทรกเตอร์จะขาดไปได้ยังไงแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาอยู่ที่อุปกรณ์การสร้างครับแบตเตอรี่5ก้อนอย่าว่าแต่5เลยอันเดียวยังหาได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยงั้นเปลี่ยนมาเป็นสร้างเล้ากระต่ายย้อมใจก็ได้ฟะข้ามาในตอนเช้าของอีกวันเมนูอาหารที่รอคอยก็มาถึงเรียกง่ายๆว่าอาหารโชคดีก็แล้วกันครับผมจึงนั่งแช่ดูการ์ตูนยามเช้าจนจบแล้วจึงเปลี่ยน moment มาทำอาหารซะหน่อยเอาแบบเบิ่มๆเลยน้อง โอ้ใช่ไอ้ดอกไม้ฟ้าที่ปลูกไปก่อนหน้านี้ก็เพื่อทำอาหารจานนี้นี่แหละและก่อนจะขึ้นฤดูใหม่ยังพอมีเวลาว่างเหลืออยู่การลงเหมืองดูจะเป็นกิจกรรมที่คุ้มค่าที่สุดแน่นอนครับ lucky boy อย่างเราก็ได้อิริเดียมแบบเบิ่มๆกลับบ้านอีกตามเคย ขึ้นฤดูใหม่แล้วอย่างแรกก็ต้องถางหญ้าก่อนละพอซัดจนหมดเกลี้ยงต่อมาคือซื้อเมล็ดมหาศาลสำหรับฤดูนี้ขณะที่กำลังก้าวเท้าออกจากร้านอย่างสบายใจนั่นเองเฮ้ยโอ้เกือบลืมไปเลยเมล็ดกระหล่ำม่วงไงคนดูก็จะไม่ได้เห็นกระหล่ำใบก็เพราะแกนี่แหละกระหล่ำโง่เอ้ยเมื่อได้เมล็ดแล้วจึงกลับมาทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆที่เคยทำก่อนหน้านี้ราดข้างบนราดข้างล่างให้ครบแปลงต่อมาติดๆด้วยผล Ancient Fruit ที่ถูกนำไปขยายพันธุ์ต่อตัดภาพมาอีกทีคือฉากการต่อสู้กับหนึ่งในศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้เล่น Stardew เลยก็ว่าได้ไอ้ปลาเวนนี่ไงไอ้หนูนี่ก็ดิ้นแรงเกินไปโดนตัวไหนมาเนี่ยซึ่งความพยายามหลายต่อหลายครั้งก็เป็นผลครับได้สักทีโอ้ย ทรมานเหลือเกินวันรุ่งขึ้นจดหมายแรกมือสาวในตู้ไปรษณีย์เขียนไว้ให้ไปหาที่บ้านนายกหน่อยโอ้โห สาวเรียกหาขนาดนี้ให้ไวสิครับรออะไรหลักๆของเรื่องคือการเปลี่ยนชุดให้ตัวละคร มันน่านักอย่าให้เฮียมืดเผลอนะโดนแน่บอกเลยเพราะทุกอย่างผ่านไปเอ้ยไอ้ตุ๊กตาทองคำอยู่นี่เองของเขาเอามานี่งั้นวางไว้ตรงนี้แหละประจานแม่มเลยแล้วกันแล้วในที่สุดกระหล่ำปีก็เป็นของเราเรียบร้อยโอ้ใช่แบตเตอรี่ด้วยครับแต่ถ้าหลังจากนี้คุณสังเกตว่าเลขวันมันเคลื่อนนิดหน่อยก็ไม่ต้องใส่ใจไปนะผมก็แค่ลืมกดถ่ายแค่นั้นเองอ่ะงุ้ยว่าไงเจ้าตัวน้อยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยเมื่อของใส่จนครบที่เหลือคือปล่อยให้ story มาดำเนินไปเราจูนิมอสซ่อมคอมมูบราบราบราแล้วจะไปเกาะใหม่ยังไงล่ะเนี่ยไม่รู้แหละไปเช็ค slime ก่อนละกันกับไอ้รูปปั้นนี่ที่มันเขียนว่าขับไล่แม่มดได้เอาจริงก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับแต่ผมเกลียดอีป้านั่นกันครับมาสักชิ้นจะเป็นอะไรไปมาครับมาครับคูโบต้าจ้าพี่มาแล้วต่อให้พูดอย่างนั้นเรื่องรถก็ต้องรอไปก่อนครับเพราะวันนี้ที่ทำการตำบลเขามีฉลอง community center กันหามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอะโดดข้ามมาเลยนะกลับมาพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อครั้งนี้เอาเครื่องปั๊มแร่มาวางในบ้านจิ๋วที่สร้างไว้ตอนลืมถ่ายเมื่อไม่นานมานี้สุดท้ายแห่งการรอคอยคูโบต้าคู่บุญก็ได้มาเกิดสู่โลกมนุษย์สักทีส่วนเรื่องไปเกาะใหม่ทางนี้เลยจ้าเข้าหลังร้านตกปลามาไอเรือผุๆนี่แหละที่ผมต้องซ่อมเพื่อพยุงร่างไปสู่เกาะจินเจอร์ ไม้แข็ง200อันไม่ยากอิริเดียมแท่งไม่ยากแบตเตอรี่ฮะแบตเตอรี่อีกแล้วเหรอมันจะใช้อะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นล่ะฟะน่ะ ก้มหน้าก้มตาหาก็ได้ฟะตัดไม้เนื้อแข็งฟักไข่สลามสุดท้ายของวันด้วยการแก้ไขอดีตอผิดพลาดใน100วันแรกทีนี้ซุกี้หม้อรวมปีนี้ก็อร่อยขึ้นเยอะซัดกันซะหมดหม้อเชียววันที่151ป้านี่ที่เหมือนอยากจะช่วยแต่มันไม่ทันแล้วป้าเอ้ยผมเลยหนีมาหมุนสล็อตแก้เซ็งกับชีวิตพังๆดีกว่าก็ปั่นอยู่สักพักเลยอะครับเงินไม่หมดไปกลับบ้านพูดจริงไม่มีลูกไม่มีเมียก็ได้อย่างนี้แหละจนกระทั่งเงินหมดเกลี้ยงก็ไปอันหลับปุ๋ยได้คืนนั้นเองฟ้าก็ได้ผ่าลงที่ร้านสะดวกซื้อเก่าคงเป็นสัญญาณของอะไรบางอย่างเป็นแน่พักเรื่องทั้งหมดด้วยประการทั้งปวงไว้ก่อนครับมาไอ้หนูโชว์ skill ของคูโบต้าให้ชาวโลกเขาได้เห็นหน่อยเด้พร้อมขับควายเหล็กมาเช็คสถานที่เกิดเหตุสักหน่อย ดูเหมือนจะเป็น bundle ใหม่ของที่ใช้ก็โหใช้แรงอยู่นะโอ้เจ้าปลานี่หาได้จากบึงแม่มดหรอกเหรอน่าเห็นดังนั้นจึงซอยเท้ามาไวๆเพื่อรับ quest ปลดล็อกบึงแม่มดดังนี้ครับคุยกับไอ้ตัวดำนิดหน่อยที่ยิงอะไรไม่รู้ปิ้วๆไปเปิดท่ออีกฝั่งซื้อไข่ดำอีกอันจากมันมาทำมายองเนสด้วยครับกับแทรกตัวเข้าท่อที่เพิ่งโดนไอ้ดำเปิดซิงเมื่อกี้จะเจอหลุมป้ายที่ quest ถามหา แต่เขาก็จะว่าแป๊บหนึ่งครับตุยคูโบต้า ยังไม่เลิกราง่ายๆครับเอามาเพิ่มเลยน้องคือ พร้อมกับสวรรค์ทรงโปรดแหม่ย้อยเนี่ยไปเกาะใหม่สักที ซึ่งก่อนจะไปก็เคลียร์เรื่องบึงแม่มดให้เสร็จก่อนครับเดี๋ยว เอ้าบินได้ก็ไม่บอกไอ้เสานี่พอเข้ามาได้ที่เหลือคือยัดมายองเนสไข่ดำเข้าปากกอบบินให้เปิดทางแต่โดยดี เมื่อผ่านเข้ามาได้จึงตรงดิ่งเข้าบ้านมาหยิบน้ำหมึกแม่มดก็ไปอันเสร็จสับสุดท้ายที่เอาหมึกมาส่งให้พ่อมด ทีนี้ก็ปลดล็อกระบบสิ่งก่อสร้างเวทมนต์สักที แต่ไอ้แต่ละชิ้นนี่ก็แพงเกินหมดเรื่องพ่อมดแม่มดก็ได้เวลาของเราสองกันต่อสร้างเรือไงจะอะไรล่ะเสียดายที่เหมือนผมจะจำจำนวนไม้แข็งผิดเลยแห้วกินไปหนึ่งนะเปลี่ยนลงมาขายของดีกว่าพอเงินเด้งเข้ามาในจำนวนที่เหมาะสมกระเป๋าระดับ4จะตกไปอยู่ในมือเราเรียบร้อยวงเล็บใหญ่ๆว่าเป็น mod นะครับเกมปกติไม่มีให้เด้อวันที่155ซอยไม้ให้ไวเลยนิดเดียวก็ได้ท่องโลกกว้างกับเขาแล้วเมื่อไรจะเปิดนะเฮ้ยเร็วหน่อยดิจะรีบไปซ่อมเรือต่อเอาเปิดแล้วเอ้าแล้วเจไปไหนอ่ะโอ้ยไม่รอแล้วไปซ่อมเลยก็ได้ฟะอ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยไม่คิดว่าคืนนี้เรือจะซ่อมเสร็จเคไม่รีบเนาะพี่รอได้คืนนั้นเองจึงบุงบุงหลับฝันดีครับเอ้าลุงลุงป้าป้าทั้งหลายซอยเร็วซอยซอยเร็วเร็วให้ไวให้ไวท่าน มาเฮียไม่ต้องไปตกปงตกปลาแล้วไปแง้นกันแล้วสารคดีท่องโลกกว้างกับไทยพีบีเอสถึงได้เลิกสักทีเอาจริงก็หลงอยู่นานเลยครับจนเจอปล่องไฟบุงบุงนี่เลยได้โอกาสแวะซะหน่อยผมก็ไม่ค่อยได้ดูชาวบ้านเขาเล่นอ่ะน่าไปไม่เป็นเหมือนกันบู เก่อนนี้มีลิงด้วยเว้ยอู้นี่อะไรนี่โบนัสสีทองอะไรก็ไม่รู้เลยครับแต่ไปก่อนอะมั่วซั่วในเกาะอยู่พักใหญ่ๆเลยจนกระทั่งไอ้ลูกไฟนี่ใครจะบอกอะไรบางอย่างก็เลยเดินตามมาไปติดๆจนถึงทางเข้าถ้ำโอ้โอเค น้ำหยดและลาวาจะแข็งตัวสินะโอเคมา แม่ไปกันต่อครับแถมในนี้มีแร่แปลกตาอยู่ด้วยฮะปอรอจากผมในอนาคตไอ้แร่นี่ใช้สำหรับตีบวกอุปกรณ์นะจ๊ะวกวนจนถึงชั้นในสุดจนได้เอ้าเป็นภูเขาไฟนี่เองนึกว่าเป็นถ้ำซะอีก ส่วนไอ้แท่นนี้น่าจะเป็นแท่นอัปเกรดที่เคยอ่านในวิกิเจอนะซึ่งเสียใจครับเวลาสนุกของเทเลทับบี้คงต้องจบสิ้นลงเท่านี้ ล่วงตามระเบียบวันถัดมาจึงซอยเท้ากลับมายอดภูเขาไฟโดยไวและไม่ลืมที่จะเก็บโบนัสทองทั้งสองอันบนยอดไปด้วยเปิดทีที่เมื่อวานนอนร่วงกองอยู่ข้างๆก็ได้หินรุกมาอีกก้อนใส่คอลเลกชันแต่ก่อนจะแวะอัปเกรดของให้เทพแวะมาซื้อคอยเทียบก่อนครับวิกิเขียนไว้อย่างเด็ดเลยผมก็เชื่อตามนั้นนะยูเทิร์นสู่เกาะจินเจอร์จนเจอไอ้นกมีพิรุธนี่ที่เดาๆว่าน่าจะใช้ปลดล็อกอะไรสักอย่างได้เอ้างั้นก็ได้พอโยนลูกไม้ให้เหล่าฝูงนกแก้วพวกมันจึงยอมปลดล็อกทางสู่ฟาร์มน้อยๆในเกาะร้างกลางทะเลใต้โอ้เยี่ยมเลยจะได้เลิกขับไปขับมาสักทีอะไรนะ20 เมตรบัดซบนี่มันหลอกลวงประชาชนชัดๆวิ่งเก็บโบนัสตรงนู้นทีตรงนี้ทีอยู่พักใหญ่ๆจนกระทั่งมาเจอประตูหน้าตาแปลกๆเข้า <laughs> อะไรเอ้ยไม่เข้าพวกการจะเข้าไปมันบอกว่าต้องหาให้ครบ100 เม็ด มันคงไม่ยากขนาดนั้นมั้งหมดเรื่องท่องเที่ยวค้อนเทพที่อุตส่าห์ซื้อมาโคตรแพงจึงได้เลิกอัปเกรดสักทีจากนั้นเอาย่อๆก็แค่เปิดวิกิไปวิ่งหาถั่วทองไปเรื่อยๆมันก็เยอะมากเลยนะถ้าจะเล่าให้หมดพวกคุณได้ปิดคลิปหนีกันพอดีหลังจากหาจนพอใจป้าที่นั่งสลอนอยู่นี่คล้ายจะมีอะไรบางอย่างให้เราช่วยพอรับ quest อะไรกันเสร็จซึ่งป้าต้องรอไปก่อนนะเพราะงานปลดล็อกบ้านตากอากาศนั้นมาเป็นอันดับแรกอ่ะ20 อันก็20 อันนะถ้าเพิ่มอีกพวกแกได้ลงหม้อกันทั้งฝูงแน่คอยดูเหอะอ่ะเรียบร้อยไม่ค่อยเหมือนภาพในหัวเท่าไหร่แฮะโอเคกลับมาทำ quest ป้ากันต่อเริ่มที่เอาจดหมายในอดีตมาให้ผัวโจดี้อ่านแล้วจึงเอาของมาให้ลุงร้านเหล้าแลกกับกุหลาบแห่ง Stardew จากนั้นเอาดอกไม้มาให้แม่นางคาสิโนนี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มทีไรหัวใจละลายทุกทีเบย นางก็ยิ้มพร้อมกับยื่นรีโมทให้อันหนึ่งแล้วจึงหยิบรีโมททีวีมาให้ตาเฒ่าขี้โมโห จากนั้นจึงคว้าคริสตัลจากตาเฒ่าให้พ่อมด พอพ่อมดให้หนอนมาก็เอาหนอนไปตกปลาไปให้เฮียประมงสุดท้ายที่เฮียประมงให้สร้อยมาหนึ่งชิ้นเฮ้ยหายใจไม่ทันอะไรรัวเลยนะป้าใช่ครับทั้งหมดที่อุตส่าห์ทำไปก็เพื่อหาวอลนัทเท่านั้นผิดหวังใช่เลยนะเนี่ยผมก็นึกว่าจะมีตำนานอะไรยิ่งใหญ่ซะอีกเซ็งใจกับป้ายังไม่หายงั้นซ่อมสะพานก็ได้เพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นใช้แรงงานนกแก้วพร้อมสุดทางนะหินที่แข็งเกินขุดเท่าไรก็ไม่เข้าสงสัยเขาต้องใช้ระเบิดซึ่งเกลี้ยงครับงานนี้เขาต้องรอไปก่อนดังนั้นจะเสียเวลาไป1วันเต็มๆกับการซัดไม้ทุกต้นที่ขวางหน้าจนระเบิดเสิร์ฟถึงหน้าถ้ำเรียบร้อยเมื่อบอมแตกเท่านั้นแหละศาสตราจารย์ก็เดินไปอย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้ยเฮียติดอยู่ในนั้นนานมากเลยนะเว้ยจะไม่สำออยหน่อยหรอผมที่ว่างเป็นอาชีพอยู่แล้วเลยตามเฮียแกเข้าเต็นท์ไปเผื่อจะมีอะไรสนุกสนุกให้จำจี้บ้าง มันก็แค่โชว์ระบบประกอบฟอสซิลอะไรเทือกนั้นนะพอประกอบเสร็จเฮียแกก็จูงมือไปเล่นมินิเกมอะไรที่ให้ตายเถอะเล่นอยู่เป็น10 นาทีแล้วกว่าจะผ่านเมื่อกลับมาถึงบ้านเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นปลายสายนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับไอ้หมีก่อนหน้านี้นี่เองเดี๋ยวนะแกโทรมาได้ไงอ่ะขโมยมือถือนักท่องเที่ยวงี้เหรอเอาเป็นว่าไร้สาระแล้วกันครับมันก็แค่โทรมาเฉยๆในวันเหงาๆอ่ะนะไหนๆน้องสลัมต่างโลกของพี่เป็นยังไงบ้างโอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิรวยๆเฮงๆครับตกค่ำนั้นได้มีการย้ายอุปกรณ์โรงงานนิดหน่อยเอามาวางไว้ในโรงงานนรกนี่แหละทีนี้บ้านจะได้โล่งสักทีวันที่168ระหว่างทางไปสร้างเล้าไก่นั่นเองก็ได้สะดุดตาเข้าไปไอ้หลอดพิลึกนี่ยังไม่หมดแค่นั้นครับแต่ลุงเล่ร่อนก็ได้มาแช่ก้นในน้ำตกซะอีกเอ้ยลุงนั่นน้ำกินน้ำใช้คนทั้งหมู่บ้านเลยนะน่ะโอ้ยกว่าจะมาอัปเกรดได้อะไรก็เยอะแยะเหลือเกินอ่ะตอนนั้นครับฟาร์มนี่นับวันก็ชักจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะส่วนเรื่องตามล่าวอลนัทนั้นผมจะพยายามข้ามมันไปนะฮะโดดมาตอนปลดล็อกอะไรเลยก็แล้วกันอย่างแรกคือร้านค้าในเกาะครับว้าวนกสมัยนี้มาถึงขั้นทำร้านโชห่วยได้แล้วเหรอเนี่ย มีต้นกล้วยด้วยเว้ยกระย่องมาเช็คผักที่ปลูกดีกว่าซึ่งเมื่อมันโตกันพร้อมหน้าจึงได้เวลาปลุกกบเจ้าที่ให้มากินและปัญหาก็มาอีกตามเคยครับเฮียแกเรื่องมากไม่ยอมกินบอกว่าขาดกระเทียมเอ้าให้ทำไงอะก็มันหมดฤดูกาลไปแล้วอะเรื่องมากจังงั้นเฮียแกก็อดตายตรงนั้นแหละผมที่ชักจะเบื่อการตามหาไอ้ถั่วทองนั่นแล้วเลยขอเปลี่ยนอารมณ์มาโยนของเซบันเดิลดีกว่า ก็ถ้าที่มีก่อนนี่แหละนะตกปลาหายากอีกตัวจากบึงแม่มดอ้าวก็เรียบร้อยไอ้หนูจูดิมอสนี่ก็เต้นโยกๆคล้ายจะบอกอะไรบางอย่างแต่ด้วยความฟังไม่ออกเลยขอตัวไปนอนดีกว่าซึ่งคืนนั้นเองไอ้จิ๋วก็ได้ร่ายคาถามหารวยคืนชีพให้ร้านเซเว่นเก่าๆใช่ครับผมลืมกดถ่ายไปอีกตั้ง3วันเนี่ยแต่อดีตก็คืออดีตปัจจุบันคือการหยิบต้นกล้วยมาหย่อนแม่นางตานีลงริมน้ำโดยไววันที่181เนื่องด้วยบรรณานุภาพของบันไดจำนวนมหาศาลที่ซื้อไว้แต่ไม่บอกเธอทำให้ในที่สุดก็มาถึงเหมืองกระโหลกชั้น100สักทีพร้อมกับกระเดือกนละส้นตีนอีกอึกใหญ่ๆให้เลือดเพิ่มมาอีก25หน่วยโยนวนัดอีก20เมตรเพื่อใช้ในงานนกซ่อมรีสอร์ทไว้ปลดล็อกทางให้ไปต่อเพราะข้างๆนี่มีถ้วยตั้ง7เม็ดแน่ตกปลาตรงนี้ขุดตรงนู้น อีก8เม็ดเท่านั้นนี่ถ้ามันไม่คุ้มนะพี่จะงอนให้ดูเชียวอีกอย่างที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยก็แม่นางเงือกตบบนตบล่างนี่แหละเอ้ยคุณไม่ได้เจอนางเงือกในเกมนี้ทุกวันหรอกนะโดยงานนี้แค่วางกล่องเสียงตามวิกิให้ถูกคีย์จนนางฟังเพราะสนอหูก็เรียบร้อยเหงาก็ทักไลน์มาเด้อและชิ้นเกือบสุดท้ายที่เด้งเข้ามาทำให้ผมนึกถึงวลีที่ว่าชิ้นสุดท้ายมักยากที่สุดเสมอไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจริงไหมอะนะนั่งเรือรุงกลับมาหาช่างตีเหล็กเพื่อสุ่มกาชาจากมะพร้าวทองที่ได้จากต้นในกอนนั่นแหละงือวันนั้นเถอะวันนั้นเถอะเฮ้ย จบสักทีทรมานเหลือเกิน พอได้จนครบก็เดินยิ้มกริ่มเข้าฟาร์มมาพร้อมกับไข่นกกระจอกเทศ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันฟักไม่ได้หรอ เอ้าเรื่องไข่ไดโนเสาร์มันฟักได้อะทำไมเจ้านกกระจอกเทศอะชิอย่าให้เรื่องแย่ๆแค่เรื่องเดียวมาพังวันดีๆสิฟ้านั่งเรือมาที่เกาะอีกทีเพื่อจบเรื่องเย้ยอะไรกันครับอะไรกันครับนี่โอ้ยคนนู้นก็ไม่ธรรมดาคนนี้ก็สะบึม <laughs> แม่ย้อยอย่างงี้เสียเด็กเกมแห่งปีบิกินี่อ่ะบิกินี่ไงโอ้ <coughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับจะให้หอยมาทำระเขวได้ยังไงมาผ่าออกมาเท่านั้นแหละเอ้ยเฮียอีกแล้วเหรอไปทั่วเลยนะเฮียข้างกันคือกระดาษที่เขียนว่าเราหาของได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว30เองเนี่ยนะไม่ครับไม่ต้องมาคาดหวังต่อจาก200มา3ไม่ครับจบแค่นี้โอเคตกลงสัญญาจับมือ let's go ส่วนของขายก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การปลดล็อกอยู่ทั้งครุยเรียกมาทั้งหัวแรงดันสปริงเกิลกับอะไรเด็ดๆอีกจำนวนมากไปอ่านต่อในวิกิเอาละกันครับ มี quest ซะด้วยมันมีให้เลือก2อย่างครับเล่นมินิเกมกับตกปลาเอาตกปลาสิครับถามได้โดยเริ่มจากไอปลาไก่พันนี่แม่นาง angler โอ้ยหนูอย่าดิ้นแรงเยอะเดี๋ยวพัดตีให้กระพือเลยอ๋อแกเป็นลูกปลาในตำนานนั่นเองก็ว่าดิ้นไม่แพ้พ่อมันเลยกับอีกตัวที่ไม่ต่างกันนะแกก็เป็นลูกปลาในตำนานอีกตัวแล้วเนี่ยจบสุดท้ายนะปลาในตำนานหมายเลข2ครับอ๋ออันนี้ชื่อมันน่าไม่ได้แต่งเติมแต่อย่างใดเด้อกระดากำลังกลับบ้านไปของฟรีสายตาก็หันไปเห็นไอ้หลอดที่เคยเจอก่อนหน้าส่วนตอนนี้ก็แตกไปเรียบร้อย <laughs> มันจะมีตัวอะไรคลานออกมาหรือเปล่าเนี่ยวันที่186ใช้เวลาทั้งวันไปกับการตัดไม้กับทำสวนที่ทิ้งไปล่าถั่วทองซะตั้งนานต่อมาคือซื้อกุญแจเมืองครับทีนี้จะได้ไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องรอเวลาสักทีจากนั้นว่างจัดจึงร่อนแร่หาฟอสซิลมาประกอบต่อจากครั้งก่อนสาวๆหัวใจก็แปดกันแล้วคงได้เวลาซื้อดอกไม้ไปปั๊มความรักกันแล้วล่ะเอาเบิ่มๆเลยครับเฮียซึ่งพอมาให้เท่านั้นแหละเอ้าไงมันได้แค่ช่อเดียวอ่ะโอ้ยเอาแล้วไงอดแต่งแน่เราไหนๆลงคนอื่นดิเอ้าก็ได้ดิงั้นก็ล่อมาทั้งตำบลเลยก็แล้วกัน เฮ้ยชอบอย่างเลยเวลาสาวแก้มแดงนี่สรุปคือ200วันนี้ไม่ได้แต่งให้ชมมันครับเสียใจด้วยและตามภาษาคนใจพังต้องมาทะเลย้อมใจซะหน่อยอุล่ะล่าดูดิสินี่ใครแม่นางโจดี้ของพี่นี่เอง <coughs> อย่าลืมนะครับอยากเปลี่ยนชื่อจากโจดี้เป็นเมียพี่ก็บอกได้เสมอนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังๆผมที่เริ่มไม่มีอะไรจะทำแล้วเลยรับ quest ไอ้สเมิร์ฟที่ฆ่าเวลาก็แล้วกันครั้งนี้เป็นลงเหมืองระดับยากครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากแค่ชื่อมันมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาด้วยต้องให้ได้อย่างนี้สิ ไอ้สลาบ้านี่ก็หล่อเท่เกินเลยเกินหน้าเกินตาไปแต่เรื่องราวการผจญภัยของชายโสดก็ต้องจบลงที่หมึกกระดองนี่ไม่ได้ตายแค่ครั้งเดียวครับโอ้พอพอพอเลิกเดี๋ยวของได้หมดตัวกันพอดีคลานออกจากถ้ำจึงต้องดิ่งไปสมาคมนักผจญภัยเพื่อทวงของคืนแต่เสียใจครับมันได้เฉพาะครั้งล่าสุดเท่านั้นแสดงว่าถ้าจะผ่าน quest โดยไม่ต้องตายเขาต้องใช้บันไดสินะแม่กว่ามันจะขายบันไดก็ต้องวันอาทิตย์นู่นนะงั้นพักไปก่อนละกันแวะมาทักทายสลามสักหน่อยดีกว่าอุ้ยนี่ไม่ได้มาแค่อาทิตย์เดียวเองนะลูกตกขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ส่วนวันที่ 190 ทั้งหมดมีเพียงนั่งข้างกายสาวตลอดวันครับทำไมอ่ะก็คนเขารักกันนะเอาละคงได้เวลาดีสำหรับการปรับปรุงฟาร์มซะหน่อยไหนๆเจ๊มีอะไรให้สร้างบ้าง โอ้ที่มันจะมาใหม่แฮะ ชีวิตนั้นเริ่มกลับสู่โหมดปกติครับ พุ่งเข้าเดินกระจกไปเก็บต้นโคตรมหารวยมาขยายพันธุ์ต่อ และจึงขยับมาลงปุ๋ยเร่งโตที่เกาะจินเจอร์ ดีหน่อยที่เกาะนี่มันไม่มีฤดูกาลจะปลูกอะไรเวลาไหนก็ได้ โอ้โหเหมือนประเทศผมเลยครับมีแต่ฤดูร้อนฤดูเดียวเลยวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเพราะมันซ้ำๆซากๆอยู่เนี่ยก็แค่รดน้ำเก็บผักเดินเล่นเลยไม่ได้ใส่มาให้ชมกันต่อไปด้วยซื้อไข่จากไอ้ดำเพื่อเป็นของขวัญให้มันเองไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณเนาะต่อให้พูดว่า200วันนี้คงจะไม่ได้แต่งแต่ยังไงชีวิตก็คงจะขาดความรักไปไม่ได้ จึงไล่อ่อยให้ของขวัญสาวไปทั่วเมืองเลยครับไว้สักวันเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันที่คิดถึงกันมากพอเด้อในวันที่198นั่นเองมีไก่ฟ้าครับสาธุไก่ฟ้าไก่ฟ้าไก่ฟ้าโอ้โห น้ำตาลอ่อยมาเชียวแล้วไข่เป็ดล่ะโอมจงเอ๋ยโอมจงเอ๋ยมาเพียงโอ้ย baby ให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โหน่ารักจังเบยครับซึ่งเมื่อไหนๆก็ไปต่อ300วันแล้วเลยขอ reskill มาเป็นสายขายของหน่อยเถอะแล้วมาดูกันว่าสิ้นเดือนจะได้เท่าไหร่วันเกือบสุดท้ายของชีวิตในเกมแห่งความทรงจำนี่เริ่มโดยการตัดไม้จนถึงเที่ยงวันแล้วจากนั้นจึงนำเมล็ดต้นเงินต้นทองมาวางให้สะสมแก่ใจกับเอาของที่มีทั้งหมดเทกระจาดลงขายให้หมดเลยและคืนสุดท้ายนั่นเองเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับไก่ฟ้าข้านะเว้ยแท้ๆ600,000ครับและสุดท้ายวันแห่งการสิ้นสุดครับทำอะไรสั่งลากันอีกหน่อยเอาไข่ปลาดองกับสลามมหาศาลลงขายอีกครั้งพร้อมตัดไม้ที่ทะเลทรายจนเกือบค่ำจบที่นอนตอน3 ทุ่มตรงเดะส่วนราคาในคืนนี้คือ 93,000 เอารวยๆเฮงๆจ้า และนั่นคือทั้งหมดใน200วัน Stardew Valley ครับผมรู้หลายคนอยากดูต่อแต่เห็นใจผมเถอะครับผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยากเล่นเกมอื่นบ้างแต่ถ้าชอบอะไรต่อเนื่องก็แวะไปชม 1,000 วันใน Minecraft ได้เด้ออันนั้นแหละต่อเนื่องจริงไรจริงบาย